สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราในนามของททบ.5 นะคะในโครงการช่อง5ปันน้ำใจเพื่อสังคมค่ะเรากำลังจะส่งมอบน้ำใจที่เราได้ทำโครงการกองทัพบกโดยช่อง 5 ร่วมใจช่วยภัยพิบัตินะคะนำถุงยางชีพที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะไปยังพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะแล้วนะคะที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะณจุดนี้เนี่ยเรายังต้องเดินทางต่อไปยังพื้นที่เป้าหมายที่เราจะส่งความช่วยเหลือไปถึงมือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยจากน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะคะ ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่ประสบภัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะซึ่งก็เป็นจุดแรกที่เราเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่นี้นะคะเป็นคุณลุงประสิทธิ์แสนพุทธนะคะได้เข้าไปเยี่ยมกันแล้วด้วยนะคะแล้วก็มอบความห่วงใยมอบกำลังใจไปด้วยถุงยางชีพผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆผู้ที่มีน้ำใจร่วมบริจาคผ่านโครงการของเราไปนะคะก็มีภาพมาให้ชมกันด้วยค่ะ
มาจากการระดมพลังน้ำใจของคนไทยทั่วประเทศเลย
มาอีกบ้านแล้วนะคะบ้านของผู้ป่วยติดเตียงที่เราจะมาเยี่ยมนะคะเป็นบ้านที่2ไปดูค่ะว่าความเป็นอยู่ของผู้ป่วยติดเตียงลำบากไหมในภาวะที่ต้องเจอกับภาวะน้ำท่วมนะคะ
กระป๋องเนี่ยแล้วมียาหม่องที่คุณยายชอบด้วย มียาหม่อง มีน้ำพริกทานน้ำพริกได้ไหมคะ ได้เนาะมีน้ำพริกให้ทานด้วยนะคะ
ยายหมอง อันนี้มันต้อง
ค่ะ อันนี้ยาหม่องขวดใหญ่
ผสมผสมยานี่
นี่มียาสมุนไพรโอ้โหแล้วมีแปะ แต่ตัวเนี่ยหนังกระติกไว้ด้วย
คุณยายคะความช่วยเหลือมาถึงคุณยายถึงเตียงคุณยายเลยเนี่ยคุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจ
คุณยายซาบซึ้งมาก
ดีใจเราก็ดีใจได้มาหาคุณยายเนาะอะไร
เราก็ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ย
ขอบคุณเลย
ค่ะ
ออกมา หลังจากไปเจอป้าน้อยป้าน้อยอายุ78ปีนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียง คือสิ่งที่ประทับใจในวันนี้ก็คือ ป้าน้อยซาบซึ้งเราก็ซาบซึ้งด้วยนะคะว่าเรามาส่งกำลังใจแล้วก็ส่งความห่วงใยแล้วก็ส่งของใช้จำเป็นที่คุณป้าน้อยก็ อยากจะได้พอดีนะคะแล้วก็ซาบซึ้งน้ำตาไหลกันไปนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ความซาบซึ้งที่มีต่อกันนะคะสำหรับป้าน้อยที่ขอบคุณสำหรับผู้ที่บริจาคผ่านโครงการกองทัพบกโดยช่อง 5 รวมใจช่วยภัยพิบัติในครั้งนี้ค่ะ อีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเมื่อวันที่ 23 คุณครูโรงเรียนป่างิ้วนะคะ ก็บอกกับเราบอกว่าเนี่ยน้ำเพิ่งแห้งอยู่ในช่วงของการเคลียร์ทำความสะอาดคลีนทำความสะอาดทั้งหมด เป็นสภาพโรงเรียนตอนแรกเป็นไงบ้าง
รู้สึกเสียใจเยอะค่ะ
เหรอคะ แล้วมันเสียหายเยอะไหมหนูดูแล้ว
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยเหรอคะ
ตอนน้ำมาประมาณเอวนี่ค่ะ
โอ้ นี่คือยุบเลยกี่วัน 3-4 วันก็ลงเนาะ
4 วันค่ะโรงเรียนหยุด
โรงเรียนหยุดไป4วัน ที่แบบว่าส่งผ่านขอความช่วยเหลือผ่านทางโครงการของเราได้นะคะกองทัพบกโดยช่อง5รวมใจช่วยภัยพิบัติครั้งนี้ค่ะพี่
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือ อุปกรณ์การเรียนนะคะอุปกรณ์การเรียนเช่นโต๊ะเก้าอี้เด็กตอนนี้มันพังไปหมดแล้วค่ะเดี๋ยวโต๊ะคุณครูก็ไม่เหลือแล้วค่ะโต๊ะคอมพิวเตอร์ก็พังเพราะมันเป็นไม้น็อกดาวน์นะคะและทำให้ตอนนี้คือไม่มีเห็นจะเห็นโล่งหมดแล้วค่ะแล้วล็อกเกอร์ต่างๆที่ใส่หนังสือแล้วโดยเฉพาะห้องสมุดหนังสือก็ไม่มี
ค่ะ เราจะส่งผ่านนะคะขอความช่วยเหลือครั้งนี้นะคะผ่านไปทางTV5HD
แล้วก็ในการทำ
ONLINE นะคะเผื่อว่า มีผู้ใจบุญนะคะหรือผู้ใจดีนะคะที่จะช่วยเหลือโรงเรียนป่างิ้วนะคะให้เด็กๆได้กลับมาเรียนหนังสือกันได้ตามปกตินะคะ
รู้สึกไฟมันเริ่มแรงแล้ว
มาถึงจุดสำคัญนะคะซึ่งเป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับปากท้องและ
เบาหน่อยเบาหน่อย เดี๋ยวหมูสุกไม่ทั่วถึงค่ะหมูเนี่ยตามโภชนาการต้องสุกถ้าสุกมากเกินไปมันก็แข็งกระด้างไปนะคะ
เรามาจุดครัวสนามกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนนะคะตรงนี้หน่วยของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 7 หรือ 1,300 ร 7เนี่ย
ก็แค่นิ่มๆให้พอนี้
มาอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งแต่เกิดเหตุน้ำท่วมที่นี่นะคะ แล้วก็มาทำกับข้าวเลี้ยงผู้ประสบภัยทั้งหมดของอำเภอเวียงป่าเป้าที่นี่เลยนะคะ
ปรุง ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ค่ะท่าน
อย่าเค็มมากนะคะเพื่อสุขภาพค่ะ
รองผู้อำนวยการ ใหญ่นะคะของช่อง5พี่จะโอท่านวิจัยคงคานค่ะกำลังทำอาหารประกอบอาหารอยู่ค่ะเดี๋ยวจะขอส่งมอบข้าว
ค่ะ เดี๋ยวมีเครื่องพลอยให้เขาไปเติมความเค็มอะไรเขาเองนะคะเราทำรสที่มันไม่เค็มนำให้มันอร่อยด้วยเครื่องปรุงของเราที่เป็นวัสดุค่ะขออภัยแล้วมีผ้านวมด้วยใช่ไหมคะ
ถ่ายภาพให้ดูทำอะไรเอ่ย
เดี๋ยวมีผ้านวมโครงการช่อง5ปันน้ำใจนะคะค่ะจากกองทัพบกค่ะ
ค่ะสำหรับภารกิจสุดท้ายในวันนี้นะคะ เรากลับมาที่วัดป่างิ้วนะคะ ซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะก็มารอนะคะ ที่จะส่งมอบให้เราส่งมอบน้ำใจนะคะ แล้วก็ถุงยังชีพต่างๆ ที่เราได้เตรียมไว้ให้พวกเขานะคะ ซึ่งเขาก็ประสบภัยน้ำท่วมกันตั้งแต่วันที่ 23 ตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แต่ก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเขาจะต้องมีการฟื้นฟูต่อไป ไปดูบรรยากาศดีกว่าค่ะว่าทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มนะคะที่เห็น พวกเรานะคะมาส่งมอบความห่วงใยและ ขอบกำลังใจนะคะสู้ๆนะคะ
เอานกอีกหนึ่งแล้วพี่อีกหนึ่งอ่ะ
ครับแล้วของครับแล้ว
ว่า ให้ตัวเล็ก ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอามานี่ค่ะนี่อยู่กัน ค่ะโอเค โชคดีค่ะเอานก
ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นนะคะ ด้วยความอิ่มเอมใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ พี่เจ้าโอนะคะรองผู้อำนวยการใหญ่ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะในการเดินทางมาอำเภอเวียงป่าเป้าในวันนี้นะคะ พี่โอถือว่าวันนี้เราอิ่มใจแค่ไหน
อิ่มใจมีความสุขมาก เป็นการทำงานตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันบ่ายเนี่ยเราภูมิใจมากเพราะว่าประชาชนที่ประสบภัยเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงๆพอเราลงพื้นที่เห็นทั้งบ้านเรือน เห็นทั้งโรงเรียน สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เราเห็นว่าเขาอะปลื้มใจที่อย่างน้อยตรงความเสียหายเขายังมีน้ำใจตัวนี้ไปชดเชยอาจจะไม่ได้100%แต่เขามีความสุขกันมากมันทำให้เราพลอยสุขไปด้วย
เราเห็นรอยยิ้มแล้วก็เราเห็นรอยน้ำตาแล้วก็เห็นความซาบซึ้งที่เราแบบว่าเดินทางไปหาเขาแล้วก็ส่งมอบความห่วงใยให้เขานะคะ ก็ขออนุญาตปิดภารกิจในวันนี้อย่างสวยงามค่ะ
ขอบคุณค่ะ